มีข่าวมาแจ้งสำหรับเพื่อนๆนักศึกษานะครับผม สำหรับใครที่อ่านหนังสือเองเรารู้สึกว่า ไม่ค่อยรู้เรื่อง มีประกาศสำหรับศูนย์บริการศึกษาประจำภูมิภาคนะครับ ก็คือเป็นการสอนเสริมออนไลน์นั่นเองนะครับผม วิชาไหนบ้างที่มีการสอบออนไลน์ก็สามารถเช็คได้เลยใน ลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็มีอยู่หลายวิชาด้วยกัน แล้วก็ เขาจะสอนตามช่วงเวลานะครับ สอนเสริมโดยใช้ระบบ Microsoft Teams ก็คือเป็นระบบที่เปิดกล้อง แล้วก็มีอาจารย์ร่วมสอนนั่นแหละนะฮะ คาบแรกรู้สึกจะเป็นวันที่ 16 ตุลาคมนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปแสดงความจำนงได้ก่อนช่วงเรียนคาบแรกก็อีกแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะฮะ ก็ลองเข้าไปดูได้นะครับผมใครกลัวทำไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาก็มี คู่มือการ ใช้งานของระบบไว้ให้ด้วย ก็มาแจ้งข่าวนะครับสำหรับการสอนเสริมในช่วง โควิดช่วงนี้นะครับผม ผมไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ